คนรวยสอนลูกเรื่องการเงินตั้งแต่ลูกยังพูดไม่ได้ ในขณะที่คนจนหรือคนธรรมดารอให้ลูกจนก่อนแล้วค่อยสอนเรื่องการเงินกับลูกครับผมคำพูดนี้อาจดูแรงนะครับแต่มันเป็นความจริงในสังคมไทยเลยนะครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับแชร์โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับแล้วคุณจะได้รู้วิธีในการสอนเรื่องการเงินกับลูกคุณเสียตั้งแต่ยังเด็กเลยครับผมคุณเคยสังเกตบ้างไหมครับว่าบ้านที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี และมีการบริหารจัดการเงินที่ดีนะครับลูกของเขามักจะมีวินิสัยการใช้เงินที่ถูกต้องและบริหารจัดการเงินเป็น ในขณะที่บ้านของคนธรรมดาที่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการเงินนะครับถ้าลูกของเขามีความรู้เรื่องการเงินน้อยนะครับโตขึ้นมาแล้วมักจะเป็นหนี้คล้ายๆกับคุณพ่อคุณแม่เลยทีเดียว เรื่องนี้ไม่ได้พูดเล่นๆนะครับแต่มันเป็นข้อเท็จจริงในสังคม และในคลิปคลิปนี้นะครับโค้ชบีจะมาบอก สาม วิธีสอนลูกให้รู้จักใช้เงินตั้งแต่เด็กครับผม วิธีที่หนึ่งนะครับคือสอนให้ลูกนะครับแบ่งเงินออกเป็น สาม ส่วนนะครับส่วนออมส่วนใช้และส่วนแบ่งปันครับผมการสอนดังกล่าวนะครับไม่ใช่สอนแบบเชิงทฤษฎีหรือเรียกเขามาพูดนะครับแต่สอนด้วยวิธีการปฏิบัติให้เขาดูและให้เขาทำตามเราครับเวลาให้เงินลูกไปใช้นะครับไม่ใช่ให้ลูกนะครับใช้เงินหมดก่อนนะครับแต่ให้ลูกรู้จักวางแผนการใช้เงินก่อนนะครับเช่นนะครับการให้ค่าขนมวันละสามสิบบาทนะครับให้เขาแบ่งเป็นสิบบาทให้ใช้ในการออมหรือเก็บไว้ซื้อของชิ้นใหญ่ๆที่เขาอยากได้นะครับสิบห้าบาทนะครับให้เขาใช้สำหรับการซื้อของกินแล้วก็ของที่เขาจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันครับและห้าบาทสุดท้ายนะครับให้เขาเก็บเอาไว้เป็นส่วนแบ่งปันของผู้อื่นครับไม่ว่าจะเป็นการทำบุญก็ได้นะครับหรือการซื้อของให้กับเพื่อนในโอกาสพิเศษต่างๆนะครับผมใช้กระปุกสามใบหรือซองสามสีก็ได้นะครับสอนให้ลูกรู้ว่าเงินแต่ละบาทนั้นเนี่ยมีหน้าที่แตกต่างกันอย่างไรถ้าคุณทำอย่างนี้นะครับลูกคุณจะรู้ว่าไม่ใช่ได้เงินแล้วใช้หมดไปแต่ต้องคิดก่อนว่าจะแบ่งเงินยังไงให้ได้ดีที่สุดครับวิธีการที่สองครับอย่าให้เงินแบบเปล่าๆกับลูกคุณนะครับแต่ให้เป็นภารกิจแลกกับเงินแทนครับผมเด็กควรรู้นะครับว่าเงินไม่ใช่ของที่ได้มาฟรีๆเสมอไปนะครับผมให้กำหนดงานเล็กๆให้เขาทำนะครับเช่นพับผ้าช่วยล้างจานช่วยเก็บของแบบนี้นะครับหรืออาจจะให้เงินพิเศษนอกเหนือจากค่าขนมเมื่อทำงานสำเร็จแล้วนะครับให้ใช้คำว่าเงินรางวัลหรือเงินค่าภารกิจแทนคำว่าการให้นะครับเมื่อทำอย่างนี้แล้วนะครับลูกหรือว่าเด็กๆนะครับจะมีความผูกพันแล้วก็เข้าใจว่าเงินมาจากการลงมือทำไม่ใช่แค่การแบมือของเงินเฉยๆครับและวิธีที่สามนะครับผมคือให้ลูกตั้งเป้าหมายในการออมเงินของเขาครับและมีการจดบันทึกใช้จ่ายประจำวันของเขาเองครับฝึกให้ลูกคุณนะครับรู้ว่าเงินเป็นสิ่งที่ใช้แล้วหมดไปนะครับถ้าไม่รู้จักวางแผนให้ดีๆนะครับผมให้ลูกคุณนะครับเลือกเป้าหมายที่ชัดเจนครับว่าอยากซื้อของเล่นอะไรชิ้นใหญ่ๆราคาเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างเช่นของเล่นมูลค่าสามร้อยบาทแล้วก็เก็บเงินวันละสิบบาทเป็นเวลาสามสิบวันแบบนี้ก็ได้นะครับผมให้ลูกนะครับบันทึกทุกครั้งที่ใช้เงินนะครับให้เขาเขียนด้วยตัวเองเลยนะครับหรือวาดรูปแทนก็ได้ครับผมและอันสุดท้ายนะครับเมื่อลูกสามารถเก็บเงินได้ครบตามจำนวนเป้าหมายที่เขาตั้งไว้นะครับให้คุณพ่อคุณแม่นะครับให้รางวัลเพิ่มเข้าไปอีกนะครับบวกให้เป็นโบนัสเข้าไปอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อฝึกให้ลูกนั้นเนี่ยรู้จักการอดเปรี้ยวไว้กินหวานและรู้จักการบริหารจัดการเงินได้ด้วยตัวเองและถ้าเกิดคุณอยากให้ลูกคุณนะครับมีความรู้เรื่องการเงินนะครับและรู้จักใช้เงินอย่างคุ้มค่าและบริหารจัดการเงินเป็นตั้งแต่เด็กนะครับโค้ชบีแนะนำสี่แอปพลิเคชันนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นแอปที่คุณใช้ฟรีๆได้เลยครับรับรองว่าถ้าลูกคุณได้ใช้สี่แอปพลิเคชันนี้นะครับลูกคุณ จะมีความรู้ทางการเงินมากมายมหาศาลเลยทีเดียวแอปแรกที่โค้ชบีอยากจะแนะนำนะครับนั่นก็คือแอป WannaNeed นะครับแอปนี้นะครับเป็นแอปที่จะให้เด็กๆนะครับรู้จักความต้องการของตัวเองครับว่าไอความต้องการของตัวเองนั้นเนี่ยมันเป็นแค่ความอยากได้เฉยๆหรือมันเป็นความจำเป็นที่จะต้องมีครับไม่ว่าจะเป็นของใช้ในบ้านของเล่นอุปกรณ์ความบันเทิงต่างๆนะครับที่เย้ายวนความต้องการของเด็กๆนะครับและถ้าเกิดลูกของคุณนะครับได้ใช้แอปนี้นะครับแอปนี้นะครับจะช่วยให้เด็กๆนะครับตัดสินได้ด้วยตัวเองครับว่าสิ่งของที่เขาอยากได้นั้นเนี่ยมันเป็นแค่ความอยากเฉยๆหรือมันเป็นความจำเป็นที่ต้องมีสิ่งของเหล่านั้นจริงๆแอปพลิเคชันที่สองนะครับที่โค้ชบีอยากจะแนะนำนั่นก็คือแอป ValueMatch นะครับแอปนี้ดีมากๆเลยนะครับเป็นแอปที่ให้เด็กนะครับสามารถเปรียบเทียบนะครับว่าสินค้าชิ้นไหนนั้นเนี่ยคุ้มค่ากับเงินที่เขาจ่ายไปได้มากกว่ากันนะครับถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่นะครับพาลูกๆไปในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วเห็นน้ำยาซักผ้านะครับหรือเห็นนมขวดนึงก็ตามครับผมที่มันมีปริมาณไม่เท่ากันและราคาก็ไม่เท่ากันแล้วเราอยากรู้ว่าซื้อแบบไหนปริมาณเท่าไหร่อะไรคุ้มค่ากว่าอะไรนะครับเราสามารถให้คุณลูกๆนะครับผมป้อนข้อมูลลงไปได้ครับว่านมหนึ่งขวดเนี่ยปริมาณ หนึ่งพัน ซีซีเนี่ยราคา ห้าสิบ บาทกับนมหนึ่งขวดนะครับปริมาณ แปดร้อย ซีซีแต่ราคา สี่สิบ บาทอะไรคุ้มกว่าอะไรครับแอปพลิเคชันนี้จะสอนให้เด็กๆรู้จักการใช้เงินแบบคิดให้รอบด้านรู้จักเปรียบเทียบก่อนใช้เงินจริงๆครับผมและแอปพลิเคชันที่สามนะครับนั่นก็คือแอป InflaMate ครับแอปนี้นะครับผมจะสอนให้เด็กๆนะครับรู้จักการเรียนรู้เรื่องของเงินเฟ้อตั้งแต่เด็กเลยครับเงินเฟ้ออาจจะเป็นคำศัพท์ที่ดูยากเกินไปสำหรับเด็กนะครับแต่แอปนี้นะครับถูกออกแบบมาให้เด็กนะครับเข้าใจคำว่าเงินเฟ้อได้ตั้งแต่ยังเด็กนะครับโดยสามารถเปรียบเทียบราคาสินค้าในอดีตนะครับโดยให้เด็กๆนั้นเนี่ยเป็นคนเก็บข้อมูลของสินค้านั้นเองครับยกตัวอย่างเช่นนะครับไข่ไก่หนึ่งใบนะครับในวันนี้นะครับในราคาเท่านี้กับในอนาคตอีกสามเดือนหรือหกเดือนข้างหน้านะครับไข่ไก่หนึ่งใบเหมือนกันนะเนี่ยราคาจะเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่จะมีเงินเฟ้อมากขึ้นเท่าไหร่เงินหนึ่งบาทจะซื้อของได้ปริมาณน้อยลงหรือเพิ่มขึ้นเท่าไหร่แอปนี้จะช่วยบอกเด็กๆได้แบบนั้นเลยทีเดียวนะครับผมถ้าเกิดคุณให้ลูกคุณนะครับลองเล่นแอปพลิเคชันนี้ดูนะครับลูกคุณจะเข้าใจคำว่าเงินเฟ้อได้อย่างถ่องแท้เลยทีเดียวและแอปพลิเคชันที่สี่นะครับนั่นก็คือแอป SavePals นั่นเองแอปนี้นะครับจะช่วยให้เด็กๆนะครับเข้าใจได้นะครับว่าถ้าเกิดเขาสามารถ save เงินจำนวนเล็กน้อยในชีวิตประจำวันทุกๆวันของเขาเนี่ยแม้จะเป็นจำนวนเล็กน้อยก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดมันสะสมในทุกๆวันนะครับในระยะยาวนะครับเงินจำนวนน้อยมันจะกลายเป็นเงินจำนวนใหญ่ครับแล้วสามารถเอาไปลงทุนต่อยอดขยายรายได้ของเขาได้เพิ่มอีกมากมายมหาศาลแต่ถ้าเกิดคุณใช้เงินจำนวนน้อยๆนี้ครับไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเช่นซื้อขนมทุกๆวันนะครับผมเด็กๆก็จะเสียโอกาสในการเก็บเงินเพื่อต่อยอดลงทุนครับผมจะทำให้ลูกคุณเห็นว่าเงินเล็กๆที่ลูกคุณเห็นว่าไม่สำคัญแท้จริงแล้วถ้าเกิดเอามารวมกันมันสามารถต่อยอดแล้วก็สร้างผลตอบแทนได้อย่างมหาศาลในอนาคตครับผมอย่าลืมนะครับสี่แอปนี้ที่โค้ชบีแนะนำเป็นแอปฟรีนะครับคุณไปตามหาดาวน์โหลดเอาได้เลยโค้ชบีขึ้นรูปให้ทั้งหมดแล้วครับผมถ้าคุณทำอย่างที่โค้ชบีแนะนำไปนะครับผมโค้ชบีรับประกันได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดลูกคุณโตขึ้นไปลูกคุณจะไม่ตกที่นั่งลำบากเรื่องการใช้เงินแน่นอนครับผมอย่าลืมนะครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้แชร์โพสต์นี้ให้กับคนที่คุณเป็นห่วงหรือรักเขามากๆรับรองว่าเขาจะมีชีวิตทางการเงินที่ดีมากขึ้นแน่นอนครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์